ทำให้เกิดอุทกภัยเกิดภัยทางธรรมชาติอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องปลุกจิตสำนึกให้ลูกหลานของเราเนี่ยได้มาร่วมกันนะครับ อนุรักษ์รักษาป่าถ้าเราปลูกอย่างเดียวโดยที่ไม่ดูแลรักษาป่าก็ไร้ประโยชน์นะครับพอโตขึ้นมาก็เหมือนทำนาให้นกอะครับเดี๋ยวมันก็ตัดไปอีกเราก็ปลูกไปอีกไม่มีทางทันอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นในยุคที่การแข่งขันสูงเนี่ย ประเทศแถบอาเซียนลาวเอ่ยพม่าเอ่ยเขมรเอ่ยเนี่ยก็ยังมีป่าไม้อุดมสมบูรณ์กว่าเราเพราะฉะนั้นเราเจริญมาก่อนพวกเขาเนี่ยนะครับแต่เราก็ทำลาย ทรัพยากรทางธรรมชาติไปอย่างมากมายใช้ทรัพยากรทางธรรมชาติไปอย่างเยอะถ้าไม่ปลูกทดแทนหรือไม่หามาชดเชยเนี่ย อนาคตข้างหน้าลูกหลานเราลำบากแน่ครับและโดยเฉพาะตอนนี้โลกร้อนเนี่ยปัญหาหนึ่งก็มาจากว่าต้นไม้ในโลกนี้มันน้อยลงไปทุกขณะนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นผลกระทบกันอย่างต่อเนื่อง นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่งนะครับ เรายินดี แล้วก็ยินดีจะ สื่อสารไปยังท่านว่าคราวต่อไปจะปลูกที่ไหนก็กดเข้าไปในเว็บไซต์ของหลวงปู่พุทธอิสระและจะขึ้นมา
เราแจ้งได้เลยครับสำหรับวันศุกร์ที่ 12 วันเสาร์ที่ 13 กันยายนนะครับโครงการต่อไปของหลวงปู่พุทธอิสระก็คือการปลูกป่าถวายพ่อหลวงแม่หลวงของแผ่นดินที่อำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์หน้านะครับเรามีนัดกันที่อำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับพี่น้องครับ
อ๋อใช่ ได้ข่าวว่าเราจะไปทางรถไฟกันบ้าง
อ๋อเปลี่ยนแปลงแล้วฮะเปลี่ยนแปลงแล้วเนื่องจากว่ารถไฟเนี่ย
เอาเปลี่ยนแปลง